น้ำกับยายไหมล่ะ เอาไหม เอาเล่นน้ำกันเนาะ เล่นน้ำ อุ้ย มันแดดอยู่ เดี๋ยวให้มันร่มๆ ก่อน ตรงนี้มันต้องให้แดด มีตรงเนี้ย มันเพิ่งอยู่ตรงเนี้ย อ่ะ แป๊บนึงค่ะ ฮัดดี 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 เรียบร้อยหมดแป้งป๋องหนึ่งนะคะ เอายืนขึ้น ยืนขึ้น ยืนขึ้น ยายจะซักให้ ยายจะปั่นให้ เรียบร้อยหมดแล้ว ไหนไหน โอ้ย จะแหงบอีหยังเนาะ แม่ใหญ่ เจ้าแหงบอีหยังแม่ใหญ่ พี่พลอยให้ตัดซะโดยดีเลย ไหนไหนยายดูสิคะ โอ้ย เอาใหม่ น้องเพชรไม่งอแงค่ะ โอเคไหม มันเสร็จแล้วไง ยายให้ดูก่อนว่าสวยไป
ไม่สวย
โอเค ได้ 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 อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะคุณยายก่อน เอาขอบคุณค่ะคุณยายก่อน ขอบคุณค่ะ ชุบ อุ๊บ อุ้ย ไปค่ะ
ยาย
เรียกทำนม <laughs> ดูพ่อ ทำไมข้างซ้ายมันสูงกว่าข้างขวา <laughs> เด้อ สูงไหม
ข้างซ้ายสูงกว่าหน่อย เออ ให้พี่ก่อน พี่ก่อน เดี๋ยวตาทำให้
ข้างซ้ายสูง
เฮ้ย
โอ้โห พี่ น้องเพชร ไหนพี่พลอย พี่พลอยดูสิลูก โอ้โห มาหน่อย เสร็จแล้วค่ะ มาเลยจ้า ผู้ใดสิเอานี่มาเลย
แบบนี้
หนูดูเอาไปใกล้เกินไป หนูดูอย่างนี้นะ อันนี้เพิ่งให้ดูนะคะ เพิ่งให้ดูตอนที่จะตัดผมนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้อีก 10 นาทีนะคะ พี่พลอย พี่พลอยจ๋า อีก 10 นาทีนะ นอนนะคะ โอเคไหมคะ จ้าก่อน
จ้า
เออ พลอยจ้า ดูพลอยจ้า อาจ้าคุณยายก่อนได้ไหมนั่น หนู หนูจ้าคุณยายก่อนได้ไหม หนูพลอย หนูพลอยจ้าคุณยายก่อนนั่น นี่ คุณยาย อาจ้าก่อน จ้า เอาน้องเพชร น้องเพชร น้องเพชรจ้าคุณยายก่อน อ่ะ คุณน้องเพชรจ้าคุณยายก่อน อ่ะ จ้าสวยๆ อ่ะ จ้าสวยๆ จ้า เอ้า มันหล่นเหรอลูก มันหล่นไปทางไหนอะ โอ้ย อุ้ย อุ้ย เอา นี่จ้ะ ไปใส่เปล ใส่เปลนอนนะ เปลนอนนะคะ ได้เวลานอนแล้วนะคะ ยายแต๋นทำ คือลูกเหมียวมาทำช่องสำรองให้ยายแต๋น คือช่องพลอยเพชรใจเกินแสนนะคะ ติดตามด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ยาจู พีพีมาแล้ว